ด้วยความพยายามอุตสาหะของ ซี ทู ลูรุชจึงได้คืนชีพกลับมาอีกครั้ง พวกเขาตั้งใจรีบมุ่งหน้าไปช่วยคาเรนที่ถูกจับตัวไป เพื่อการนั้นแล้วในสถานที่ที่ดูเหมือนโรงเก็บหุ่นนั้น พวกเขาได้กลับพบเจอเพนดูลัมที่ถูกเก็บไว้ที่นี่ หลังจากที่ลูรุชเอาชนะกองทัพจิลสถานได้ ตัวเขาก็ได้เข้ามาสมทบกับกลุ่มที่เคยร่วมต่อสู้กันมาก่อน ทางด้านตัวดีเซล หลังจากที่จบศึกการล้างแค้นในภาค อาร์ ทู ตัวเขากลับไม่รู้ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป ตัวเขาควรจะทำเช่นไรดี ตัวลูรุชที่เห็นเป็นเช่นนั้น ตัวเขาจึงได้เข้ามาบอกเรื่องบางอย่าง ให้ตัวดีเซลได้รับรู้
もう好きにはさせないよ。これで負けはなくなった。必ずナナリーを助け出してみせる。
ナナリーとゼロは捕らえられたまま、それどころか敵の騙し討ちにあってカレンまで捕まる始末。しかし、それもこれも俺を思ってくれての結果だろう。感謝する。
ようやくあいつが戻ってきた。
ルルーシュ。
ああ。
本当に君なのか。
シェスタール・フォーグナーなる無礼者に告げる。こちらはただの旅行者である。
あ、あ、この声、もしかしてルルーシュ。僕が役に立てることなんか何もない。今の僕は空っぽだ。だけどペンデュラムは取り返す。あれは。
コードギアス反逆のルルーシュロストストーリーズ。
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพวกผม Poon Siemen เช่นเคยกับในเกม โค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Rush Lost Story ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ในวันนี้เราจะมาสรุปแคมเปญที่จะมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หลังเซิร์ฟเปิดตอนบ่ายสามนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ที่แน่ๆคือมีแคมเปญเนื้อเรื่องนะครับ บทที่ห้าในภาคคืนชีพนะ ก็ถ้าถ้าถ้าจะให้สรุปนะ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ ล็อกอินโบนัสแจก หนึ่งพันห้าร้อย เพชรแบบหันซอยนะครับ มีการใช้ stamina เพียงครึ่งเดียวในการเล่นโหมดเนื้อเรื่องนะครับ แน่นอนว่ารวมถึงเนื้อเรื่องตั้งแต่ อาร์ วัน อาร์ ทู แล้วก็ Road Zero Head นะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็นภารกิจแคมเปญ รางวัลของภารกิจแคมเปญก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างครับ ก็คือมี หนึ่งพัน เพชร กล่องคิ้วสีฟ้า แล้วก็รวมถึงจี้สีดาวนะฮะ แน่นอนว่าเมื่อมีเนื้อเรื่องใหม่เข้ามา มันก็จะมีตู้พิกอัพกาชาตามเนื้อเรื่องที่เพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็คือ ตู้แคมเปญบทที่ห้าในภาคคืนชีพ ซึ่งคราวนี้จะเป็นทั้งสองคนก็คือตัวคาเรนในภาคคืนชีพ ที่ขับกูเรน Special นะ รวมถึง อีกตัวละครหนึ่งอ่ะจะเป็นแชมนานะครับ เป็นตัวพี่สาวของชาริโอ ก็ไม่คิดเลยว่าตัวคนพี่จะตามมาติดๆเนาะ เพราะว่าในบทที่แล้วเนี่ย ก็คือตัวคนน้อง ชาริโอมาใช่ไหม มาคู่กับซูซคุนะ โอเค เดี๋ยวจะอธิบายแบบสั้นๆ คาเรนเนี่ยจะเป็นควีนสี่ดาวนะครับ มาแบบเดียวกับซูซคุเลย รวมถึงตัวของกูเลสเปเชียลเนี่ย ก็จะเป็น หุ่น น่าจะระยะไกลนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นหุ่นภาคคือ ภาคพื้นดินเนี่ย มันจะตีได้แค่ตัวข้างล่างไง แต่ถ้าเป็นหุ่นระยะไกลอ่ะ มันตีทั้งยานบินแล้วก็ตัวข้างล่างได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็อาจจะมีกิมมิคแบบเดียวกับตัวซูซคุที่ขับแลนสล็อตซิม อาจจะมาแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวแชมน่าเนี่ยจะเป็นซีดาวคิงไทนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ โดยรายละเอียดนะครับ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะขอเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ